เฝ้าบ้านดีๆนะรู้หรือเปล่า อย่าทะเลเท่าไหร่นะ อย่าทำบ้านรกนะเด็กๆ สวัสดีครับทุกคนวุ่นวายสตอรี่ Channel นะจ๊ะ ไอ้ตาสาก ไม่ออกนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเข้ามาเข้าเจ้า
ออกไปลูกออกไป
เข้ามาเข้ามา
สักเข้าไปก่อนสักเข้าไปก่อนสักเข้าไปก่อน
เข้าเจ้ายายตีนะ
เดี๋ยวเข้าไปก่อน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  โอ้ยมา โอ้เจ้ารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วมันรู้อะไรสักอย่างนี่แหละพวกเนี้ยมันรู้อะไรสักอย่างไม่ต้องตีกัน ไม่ต้องตีกันไม่ต้องตีกัน เดี๋ยวเราจะต้องพายายไป follow ขา โอ้ยอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันดูอ่ะไปอ่อนยายเหนียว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 ไปอ่อนยายลูกอย่าตีกันซุ่มหานี่เอาเล่นแล้วเนี่ยอย่าเล่นกันอย่าเล่นกัน ไม่มีใครสนใจยายเลย อะไรเนี่ย โอ้ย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  เอา ซูซี่แย่งกันที่ดังนี่นะ ประมาณว่าอีสากกับหวงพ่อบอกเขาเจ้าก็อยาก เข้ามาสักมาสักมาสักอ๋อห่วงพ่อเหรอลูกห่วงพ่อห่วงพ่อห่วงพ่อ คือคุณยายจะต้องไป follow ขานะครับที่อุดรจะเอาสากไปแค่ตัวเดียวโอ้ย ทำน้องแรงเอานิ่งเลยลูกกูมันเลยว่าเมื่อกี้มันเลยว่าเคยยังคืนว่าเมื่อกี้ ตายเลย แม่นี่ถืออีสากกัดแค่เดียวตายเลยทำน้องทำไม ทำน้องทำไมเนี่ยน้องตายเลยตายเลยไอ้ไม่ดูโอ๊ยโอ๊ยอีสากอีสากเอา
โอ้ยเขาจากไม่พูดแล้วนี่
ตายมันกระโดดขึ้นคือเดี๋ยวเราจะต้องไปอุดรนะครับโดยพายายไป follow ขาแต่ว่าเดี๋ยวครั้งนี้เด็กๆอาจจะต้องอยู่บ้าน3ตัวฝากแบงค์ไว้นะครับ คิดว่าแบบมันอาจจะฝากอะไรแล้วก็เดี๋ยวเอาสากไปแค่ตัวเดียวพอเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะยายแป๊บนึงนะข้าวเหนียว
เอารองเท้าออกไหม
เหนียวตายแล้ว <laughs> เหนียวตายเลยเหรอลูกเหนียวไม่ได้ไปนะเหนียวไม่ได้ไปนะไหนดูซิเหนียวอยู่บ้านกับพ่อเจ้าแม่สวยอยู่กับแบงค์นะเข้าใจไหมลูกโดนพี่สากกัดตายเลยเมื่อกี้ <laughs> ลมแห้งไหลนอกเลยโอ้เหนียวไม่ได้ไปนะลูกนะเหนียวไม่ได้ไปสากมันกับโพดโพด สาก
จากจากลงมาเลย
กูของต้องไปส่องแว่นมากสาก
พูดนอกเขาจากเนาะ
เหนียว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 อ่ะให้ยาย
จากลงมา
เฮ้ยยายสิบ่ให้หนูไปอีหลีบอกสตาร์ทรถเจไดหนูกระเลียนไปหายาย
เดี๋ยวยายไปหาหมอ2 วันเองเนาะ
สองมือคือจัง2 ปีละกันล้อคอยมันแสนยาวนานโอ้ย ไม่ได้ไปเหนียวไม่ได้ไปลูกเหนียวไม่ได้ไปไม่ได้ไปไม่ได้ไปนะ
หาหมอ2 วัน เดี๋ยวก็กลับมา
ไปอ้อนยายหนูไปอ้อนยายอ้อนยายนะไม่ได้ไปเดี๋ยวเหนียวครับ
แล้ว
เหนียวไม่ได้ไป
เราอยากกวนนะ
เหนียวไม่ได้ไปลูก อ้อนยาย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 เหนียวไม่ได้ไปลูกเหนียวครับ เจ้าไม่ได้ไปนะอยู่บ้านนะลูกนะ
เจ้าอยู่บ้านนะ เออเฝ้าบ้าน
เฝ้าบ้านเฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน อายายผูกสากเลยยายผูกสากเลย ผูกสากสากไปตัวเดียวสากไปตัวเดียวอยู่บ้านเด้อปักปึกเด้ออยู่กับพ่อมึงเด้อ
ไปแล้ว เว้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ไปไปแค่พี่สากตัวเดียวไปแค่พี่สากพายายไปหาหมอเฉยๆลูกพายายไปหาหมอ
<laughs>
พายายไปหาหมอเฉยข้าวเหนียวหนูไม่ได้ไปปล่อยปล่อย
บ่ยอม
พาพี่สากไปตัวเดียวเขาสากไปตัวเดียวเขาสากไปตัวเดียวเขาสากไปตัวเดียวนะเขาสากไปตัวเดียวเขาสากใส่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 อย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดอย่าเพิ่งโดดเหนียว
<laughs> มัน บัดนี้คันใส่สายแล้วบัดนี้
เหนียวไม่ได้ไปเอาเหนียวไม่ได้ไปลูก ใส่ใส่สักไปตัวเดียวสักไปตัวเดียวเหนียว มาเขาเดียว
โคตรอีหลีเด้
เหนียวเอาสักใส่ก่อนสักใส่ก่อน เหนียวไม่ได้ไปกูว่าให้มึงไป กูว่าให้มึงไปอ่ะสัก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  อ่ะสักสักไปไปไปเอออันนี้สักสักไปตัวเดียวสักไปตัวเดียวอย่าเพิ่งไปไหนรอก่อนรอก่อนรอก่อน เราจะได้ไปสักโอ้ยเหนียว
เก่งมันสิรัดคอ
เมีย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
เหนียวมันรัดคอลูกมันรัดคอมันรัดคอมันรัดคอ
ปาด ข้าวเหนียวคือใจ
คือ บอกก่อนเหนียวหนูไม่ได้ไปเดี๋ยวดูสิอ่ะสั่งลาก่อนเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกประมาณ2 วันนะเดี๋ยวพี่สากจะไปอยู่นู่นหนูอยู่กับโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ยายก็จะกลัว
โอ๊ย ยาย
ยายก็จะกลัว
ข้าวเหนียว มึงเดือดอย่างเหนียวเออ ทุกคนข้าวเหนียวหนูไม่ได้ไปนะลูก
โคตรแล้ว
หนูไม่ได้ไปหนูจะต้องอยู่บ้านกับแบงค์เข้าใจไหมมองกล้องเข้าใจเข้าใจลูกเข้าใจเข้าใจ
บ่เข้าใจ
พอไปแล้วพอไปแล้วฮูแล้วฮูแล้วฮูแล้ว
โอ้ยเธอสิไปได้โอ้ย
อยู่บ้านนะ อยู่บ้าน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 
หัวพอมึงหัน
ไปเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเดินทางเลยแล้วก็ ถัดจากนี้เป็นเวลา2 วันข้าวสากจะต้องอยู่ตัวเดียวแล้วก็ข้าวเจ้าข้าวสวยข้าวเหนียวก็จะต้องอยู่กับไอ้แบงค์นะครับผมไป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  ไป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 
เจ้าตัวนี้ไปนั่งบอก
ไป เอาไปครับยาย
เฮ้ยเฮ้ย เก่งเก่งเก่งมันออกดิ
ข้าวเจ้าเจ้าไม่ได้ไปลูก
เก่ง เก่งอย่าเฝ้า
เจ้าครับโอ๊ยเจ้าไม่ได้ไปลูกเจ้าสวยสวยไม่ได้ไปสักไปตัวเดียวหนูอยู่กับพ่อแบงค์ไงพ่อเจ้าอยู่กับแบงค์เบิ่งมันเอาปากกันนะยายมันเอาปากกันข้างนอกนะเจ้า บอกไว้ครับอีสากกับพ่ออีสากเอาสาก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 แต่ยังว่าเจ้าได้ไปจากสากนะหนูได้ไปลูกโอ้ยเบิ่งมันโดดไปอุ้มยาย
<laughs>
ยายตามมา ออกมาพี่ออกมาพี่
ไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว
โอ้ยสวยกับพ่อสวยเป็นไห้ไงวันนี้เขาเป็นไห้ สวยไม่ได้ไป สวยไม่ได้ไป เร็วๆๆๆไปแล้วกูบันนี้ไปพาสักขึ้นรถก่อนพาสักขึ้นรถก่อน
อุ้ย
ขึ้นรถขึ้นรถ เออรอในรถก่อนนะรอในรถก่อน สักรอในรถนะลูก ลาก่อนยายบึงมัน คือ เนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นแบบเนี้ย มานี่มานี่เจ้า โอ้มานี่วะสันไม่ไปนะครับลูกไปแล้ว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  โอเค ไปเดี๋ยวเราจะต้องเดินทางแล้วนะครับทุกคน ว่าได้ไปน้ำอีหลีบอกเก่ง ว่าได้ไปน้ำอีหลีบอกเก่งยายยายสิทิมสวยอีหลีบ่ยายยายสิทิมสวยอีหลีบ่นี่นะโอ้ยเฮ็ดจังไดนี่นะอยากไปน้ำเด้ ยายสิทิมสวยอีหลีบ่บ่นี่ออกมาได้ดิโอ้ยมันออกมาได้ดิแต่ว่าประตูตรงนี้เปิดอยู่นะทุกคนมันออกมาได้โอ้ยยายสิทิมสวยแล้วยายสิไปแล้วเด้อโอ้ยอยากไปน้ำเด้อยากไปน้ำอยากไปน้ำโอ้ยมาข้าวเหนียวมันข้าวเหนียวโอ้ยไอ้จะเขาบังแม่แม่แม่ดูสิพยายามออกดูสิพยายามออกแต่ก็ออกมาได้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  อุ้ยออกมาได้โอ๊ยจะ ไปแล้วยายไปแล้วไปแล้วไปแล้วยายไปแล้วไปแล้วไปแล้วแต่มันก็ไปใช้บ่เป็นดอก สิไปใช้เลยนะ มึงออกมาหยังมึงออกมาหยัง
A few moments later.
ในขณะที่เขาสากดีใจกับการต้องเดินทางนะครับทุกคน ให้ดูนี่ เฝ้าบ้านดีๆนะรู้หรือเปล่า อย่าทะเลเท่าไหร่นะอย่าทำบ้านรกนะเด็กๆไปแล้วนะเดี๋ยวเอายายมาส่งพายายไปหาหมอแป๊บเดียว
ไปบึงกาฬกันพ่ออุ้ยไปอุดรกันพ่อไม่ดีใจแล้วเดี๋ยวไปตัวเดียวฟินค่ะ